ตรงนู้นนะครับ คุณเลี้ยวตรงนั้น
อนุโลม อนุโลม
อนุโลม ใครอนุโลมครับ พูดดีๆ ใครอนุโลมเอา อนุโลมตัวเองใช่ไหม
ผมบ่ได้
โอ้ย ผมไม่อนุโลมนะ ถ้าผมอนุโลมมันจะออกไปสั่งเหรอ อนุโลมได้ ผมอนุโลม พวกคุณอย่าคิดเอาเอง ทำมันถูกต้องก็พอ
ก็มาถืกอยู่เด้ล่ะค่ะ บ่ได้โละ นี่แหละ ในนี้อิหยังได้ล่ะค่ะนี่
นี่แหละ
ใบขับขี่ก็มี
ด้านหลังก็ไม่ติดอยู่แล้วเนี่ย
ติดอยู่ครับ
มันมองไม่เห็น มันมีที่บัง ปกปิดหรือซ่อนเร้นเนี่ย ต้องต่อได้มาก็ไม่ได้อยู่แล้ว
มันมองไม่เห็น
เอาก็มองไม่เห็นก็เหมือนกับไม่ติดแหละครับ ดูรถคุณต่อมาน่ะ เห็นมาล่ะ
แปลว่าคันขี่รถเข้ามาเฮือนก็ถืกจับติล่ะคันนี้ คันนี้
ถูกจับหมดครับ ถ้าขี่บนถนน นอกจากอยู่ในบ้านวนอยู่ในนั้นแหละ ไม่ต้องมาเนาะ
เฮาก็ขี่ถืกกฎหมายอยู่เนาะ บ่แม่นเฮาอันนั้น
ผมว่าไม่ผิดเลยนะ ก็คุณก็ผิดเนี่ย เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดในตัวรถเนี่ย ในลักษณะนี้น่าเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น มันก็มีข้อหาอยู่แล้ว ผมเขียนคุณไปโต้แย้งได้
น้ำไปบุญพ่อ
ดับเครื่อง
ไปเฮือนวะ มาแต่ซื้อซอสหอยมา
ไปครับ ไป
ดูดีๆ
ก็อยู่ครับ ไม่เกี่ยวกันเนาะ อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นมากครับ เอาตัวเองให้รอดก่อน ทำตัวเองให้ถูกกฎหมายก่อน
แปลว่าอยากจับก็สิจับติล่ะคันนี้
ใช่ครับ ก็มีความผิดไง แต่จับก็จะจับได้ไง คุณเรียนหนังสือไหม
เรียนค่ะ
เออ กฎหมายเขากำหนดไว้นี่รถ
บ่ ผมก็ไปฮอดต่างจังหวัด ผมก็
ก็ไม่เป็นไร ก็โดนจับอยู่แล้ว
มันจะลงหยังเกาะ ขนส่งว่าต่อเติมดัดแปลงสภาพรถมาแล้วครับ
มันเติมไม่ได้ ยื่นเกินมันไม่ได้ ยึดตรงข้างลงไม่ได้ มันก็ต้องปิดฝาท้าย แผ่นป้ายไม่เห็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ต่อไป
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ไปขึ้นศาลก็ได้ครับ ก็ไปโต้แย้งก็ได้ คุณต่อคุณเอาเข้าไปยังไง มันนี้แผ่นป้ายมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว
แม่นจะไปต่อ
เออ ขนส่งอยู่ แต่คุณเอารถเข้าไปในลักษณะไหน
แล้วแบบนี้นะครับ
อย่างนี้นะครับ
แม่น
ดัดแปลง
เอ้ย โซ่มือก่อนกับไฟกับตำรวจได้โซ่
มันไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่เห็น แผ่นป้ายก็มองไม่เห็นเนี่ย
มันมีใบเลยครับ
นี่
เออ ใบอยู่นี่
แม่น
เขาไม่ได้เกินมา เขาให้ปิดฝาท้ายวิ่ง ถ้าคุณปิดฝาท้ายเข้าไปตรงนี้
ทะเบียนมันก็มองเห็น เกิน 20 เซนครับ แต่จดอยู่ในใบว่าบ่เกิน 20 เซนอยู่เลยล่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับไม่เกินครับ อย่างนี้มันเห็นแผ่นป้ายไหมเนี่ย มันเห็นไหมเนี่ย มันมองเห็นแผ่นป้ายทะเบียนรถไหมเนี่ย
แผ่นป้ายก็มีอยู่ เขาอยู่
มีแต่มันมองไม่เห็นนะครับ
อันเดียว
ก็มันมองไม่เห็น นี่มันเห็น
อันนี้ครับแผ่นป้าย
มันเห็น มันเห็นเลข เห็นรายละเอียด
คนสายตาสั้นเขาแน่บ่เห็นครับ
มันเห็นรายละเอียดไหมล่ะ
เห็นอยู่เลยนี่
มันเห็นรายละเอียดไหม คุณเอาตัวเองให้รอดก่อน อย่ามายุ่งกับเรื่องคนอื่นมากอะเนี่ย
ตา ไปไหม
เอามาดู เด็ก เอาตัวเองให้รอดก่อน
ขี่รถเข้ามาเฮือนเจ้าของก็สิผิด โอ้ย
รถมันผิด มันไม่ได้ขี่เข้ามาบ้านเลย
เกินไป
ท่านหลบหลีกตั้งใจ
อย่าตะแบง อย่าพูดไปมาก เมื่อกี้ผมตามมา คุณเลี้ยวตรงนู้น เลี้ยวเข้ามานั่น ผมนึกว่าหลบด่าน ก็ไม่เป็นไร เพราะมันก็มีความผิด ก็ความผิดเหมือนเดิม
บ่ เขาหลบเขาก็หนีเลยตั๊วครับ เขาบ่ได้หนีเลยนี่ เขาจอดอยู่หั่นครับ
ก็จอดนะครับ ผมก็ตรวจไง มันก็
เขาหนีเขาแล่นเลยนะ เออ เขาจะเอิ้นว่าหลบหนีครับ อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าหลบหนีครับ เขาก็จอด
ผมไม่ได้ลงว่าหลบหนี คุณก็มีความผิดตามความผิด
ไป
นี่ ครับ เรื่องที่จับวิธีครับ
จอดซ้ายมือ ลง ดับเครื่องยนต์ ลงจากรถ ลงมา
พี่อับก็จับเขาติล่ะค่ะนี่
นี่ครับนี่ หนีมาอีกแล้วนี่
อายุกี่ปี ไปเข้าไปก่อน
น่ะ
ลงมา เอาบัตรไปดู เปิดเบาะรถ ยื่นแค่ตาดิ เกิด พ.ศ. อะไร เอาไปส่งใครน้ำกระท่อม
ซื้อมากินครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่นั่นครับ
รถไม่มีอะไร เดี๋ยวยึดรถไว้ก่อนนะ จอดไว้ก่อน เอกสารไม่มี แต่กุญแจรถอยู่ไหน ออกมา ฆ่าตัวเองหรือฆ่าคนอื่น น้ำกระท่อม กินแล้วดียังไง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มางานกะถืกจับ มางานกะถืกจับ แล้วมึงนำเงินไอ้สีไฟ
อาพ่ออุ้ม อาพ่ออุ้มแม่ อยากขึ้นไป
ไม่ต้องไปในหนัง
ไป
เพื่อที่จับ เพื่อที่จับเพิ่น
ไอ้หอดโทรมาไปยังได้มาหอดจับหน้าบ้านวะ
ไปทั่วจังหวัดเนาะ
ตาจำเปลี่ยนนี่ตัวสิวะ ครับผม เมื่อกี้ครับ
ไอ้โซ่
เอาไปชำระค่าปรับภายใน 7 วัน ถ้าจะโต้แย้งใบสั่งก็ไปโต้แย้ง เข็นไปด่านหนุ่ม เข็นเดิน เข็นไป
เข็นไปแล้วครับ
เข็นไปจุดตรวจ เข็นไป เดี๋ยวจะขี่รถตามหลัง
มาจับอยู่นี่ครับ ผมไม่ได้ขี่เขาด่านไง
ถนนไหม
ถนนอยู่ครับ
เออ ก็ใช่ เข็นไป เข็นไป แล้วจะให้รู้ว่าทำไมถึงโดนจับ เข็นไป
แต่เอื้อยมีครบเบิด เอื้อยก็ยังโดน
เข็นไป
เออ
คือการทำบุญที่ทานกันมา
คุณไม่สวมหมวก ความผิดซึ่งหน้ามองเห็น กระจกไม่มี
มาเฮือนซื่อๆ ก็ต้องถืกเว้ย
ได้
พรบใบขับขี่
ครบเบิด
ถืกครบเบิด ยังถืกจับ
เข็นไปจุดตรวจนะ ผมจะบันทึก
มาเฮือนซื่อๆ ก็ถืกจับ
ก็ยึดอยู่นี่แหละ
บ่มีด่านเนาะ
ตรวจหรอก อันนี้คุณไปส่งไปขายใช่ไหม ผมเอาไว้กินครับ เออ โอเค ไม่เป็นไร
โพด
เข็นไปเดี๋ยวมันก็รู้
ครับไป ฮ้อน
เดี๋ยวก็รู้ เออ เข็นไป ไหนก็ขี่เข็นไปแหละ
ขาดไป
ขี่รถบนถนนก็ถืกจับ แต่อย่างหัวเนาะ
ให้มันพอจังครับ
จับเขาอีกแม่ล่ะค่ะ นั่นเขามาละนั่น เขาขี่รถทั้งถนนนั่น จับเขาอีก นี่เลยค่ะนี่ ข้างหลังนี่ค่ะนี่
ไอ้ระบุนเข้านี้ระบุนไม่ได้เข้าไอ้ผู้
มาช่วยไล่หน่อยดิ เอาปืนเข้าไปยิงให้หน่อยไป
โห จะไปยิงเขาทั่วทีปกับวันนะคะ
ทิ้งมันกบเลย
โอ้ย
เอาตัวเองให้มันรอดก่อนลูก เป็นคนน่ะ ให้มันรู้จักหน้าที่ตัวเอง
หน้าที่ก็บ่แม่นสิจับเขาทั่วทีปดอกค่ะ เป็นบ้าบ่ เออ ตำรวจตะการถืกใบสั่งหน้าบ้าน มาเฮือนเจ้าของก็ถืกจับ
สิฟาดไปเอาเจ้าอีก
แต่อยากหัว
สิเอาไปสิเอา
ไปทางครับ ถ้าเป็นถนน
หมูยากับอันนี้หมูยานี่ตั้งที่มาเอา
ขี่รถบนถนนก็ถืกจับ
ย่างก็น่าจะเดิน
เขาไปงานลูกข่อยวะ
เพิ่นสิจับ เพิ่นสิจับ
ตำรวจ สภ.ตะการค่ะ
หมูยาเลย มาเอาหน้าบ้าน
บ่ได้เข้าด่านนี่นี่ จอดอยู่หน้าบ้าน
ถามผู้กองพงษ์อย่างนี้เนาะ
โอ้ย
ไปแก่กล้วยออกที่ มีด่านเขาก็บ่ถืกจับ เขาก็ตรวจ เออ มีใบเลยเขา
ถูกจับเรื่องขับรถบนท้องถนนว่าซั่น
เพิ่มเติมสิ่งอื่นใดเข้าไปในตัวรถในลักษณะที่น่าจะเกิดอันตราย ผมพยายามครับ ปกปิดหรือปิดบังทั้งหมดหรือบางส่วนแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับ
บ่ได้ปิดหยังเด้อค่ะ แนมไปก็เห็นอยู่ได้นั่น
ว่าเขาปิด
เขาไม่เข้าด่านนะครับ เขาเลี้ยวมาถนนเส้นนี้เป็นทางเหมือนกัน
เอาเฮือนก็มาเฮือนเนาะ
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร ก็เรื่องบ้านก็บ้าน ไม่เป็นไร หมายถึงว่า
เฮือนบ่อยู่นี่ เขาสิเขาไปทางไหนสิไปทาง
ก็ไม่เป็นไร
เขามาประจำเนาะ
แม่น
เขามาประจำนี่แหละครับ ไม่ใช่ตำรวจไม่เห็นไฟตำรวจเห็นก็เลย
มันอยากจับมันก็จับได้เบิดแล้วค่ะ คันแบบนี้
โอ้ย
เคยมาประจำเขามา
นี่บ่ทนเอาลงเงิน
ถ่ายแล้ว ถ่ายไว้แล้ว ไลฟ์สดมีแต่คนงง
ก็งงว่าถีบแล้ว
เนาะ
ขี่มาเฮือนเจ้าของก็ถืกจับ
เขาผ่าด่านเนาะ เขาเข้าด่าน
เดี๋ยวให้ไลฟ์ มา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหนุ่ม มาตรงนี้เลยครับ มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย เอามาตรงนี้เลย มาเห็นรถ มาถ่าย มาถ่ายผมเลย
บ่ค่ะ หนูถ่ายอยู่เฮือนหนู
มา มา ก็ถ่ายเลย ถ่ายให้เห็น ผมจะได้อธิบาย
ค่ะ
ไม่ใช่เราอัดฟังครับ
อธิบายมาโลดค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มจุดตรวจอยู่
บ่หลบหนี
บริเวณถนน
ที่คนหาว่าเขาหลบหนีเนี่ยมันบ่แม่นครับ
บ่หลบหนีนะครับ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
คือว่าผมบ่หลบหนีนะครับ
ที่ว่า
ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไร ก็ไม่ได้หลบหนีอะไร ก็มีความผิด
ครับ มีความผิดครับ มีความผิดไป
ไม่มีข้อหาหลบหนีเด้อ เราก็เลย ผมหลบหนี
ข้อหานี่คือข้อหาอิหยัง
ไม่ได้ขับขี่เฉยๆ ไม่ได้หลบหนี ไม่ได้ด่าน พอดีก็เรียกตรวจสอบ เพราะว่ามันเข้ามาแล้วด่าน เราด่านไม่ได้นะ ก็เลยสงสัยว่ามีความผิดอะไรไหม ไม่
บ่เป็นด่านได้นี่
แค่นั้นเอง ผมก็เรียก
เรื่องไหนบอกไปหรอ
ต้องลงต้องลง
ใช่ครับ ให้ครับ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยเรื่อง เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปในรถ อันนี้ตรงปีนไม่เป็นไร ที่มันต่อท้ายเข้ามา ที่ต่อมาจากตัวรถนะครับ มันไม่ได้ครับ มันได้เฉพาะที่เป็นโครง ถ้าฝาท้ายติดเข้าไปครับ ถ้าต่อยื่นออกมานี่ ถ้าแผ่นป้ายไม่เห็น มันไม่ได้ ตัวยื่นออกมาเลยเหรอครับ เป็นถาวรไม่ได้ ถ้าพับขึ้นพับลงได้ก็ไปได้
อย่างอื่นคันอื่นก็จับหมดเลย
จับหมดครับ ถ้าเจอ นอกจากเราไม่เจอ จับครับ จับ
ขับรถบนท้องถนนถืกจับเบิดเด้อค่ะนี่ เบิ่ง
มาเฮือนเขา
มาเฮือน เขามาในเฮือนก็มาจับเอา
หน้าบ้านเนาะ
เขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ว่าเรื่องผิดกับความผิดนะ แค่นั้นเอง เราไปดูหรอก
จักดีกว่านี่
ก็ขี่ตามถนน ก็ใช่ ตามถนนก็มีครับ พอดีตั้งจุดจบ คุณมาจากไหน คุณมาจากไหน คุณมาจากบ้าน คุณมา เออ มาจากไหน มาจากเลี้ยวตรงนั้น เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนั้น
มาจาก
เออ ก็ใช่ไง ก็ไม่ได้ของคุณไว้คุยกัน ผมคุยกับเขารู้เรื่องแล้ว ไม่ใช่ ถ้าการอนุโลมมันไม่ใช่มาจากพวกตัวคุณ มันมาจากใจผม จากตัวผมนี่ เออ คุณอย่าอนุโลมตัวคุณเอง ให้ผมอนุโลม การไม่ได้ว่าอะไร การอนุโลมมันเป็นการพูดคุย
หัวหน้ามาน้องผมหลบหนีด่าน
ใช่ ก็ไม่เป็นไร ผมไม่อนุโลมก็คือไม่อนุโลม
กับป้ายก็เห็น
มันมีความผิดอยู่แล้ว
เห็นกับป้ายก็มีอยู่เนาะ
มันไม่อนุโลม เห็นแต่ไม่สามารถมองดูรายละเอียดได้
รถก็ไปจด
ทั้งหมดหรือบางส่วน
บ่ได้จดขนส่ง มันบ่เป็นหยังครับ
ก็ใช่ครับ มันต่อไม่ได้อยู่
ขี่รถมาเฮือนไอ้เบส
อันนั้นก็
ตำรวจมาเขียนใบสั่งให้
เดี๋ยวค่อยเข้าไปในโรงพัก เดี๋ยวผมก็ดูว่ามีน้ำกระท่อมกันนะ ว่าเขาจะ
ขี่รถมีใบบ่สุอย่างนี่เนาะ คันบ่มีใบผมก็ยอม
เล่มเอามาอยู่บ่
ก็สิมาเบิดหั่นตั๊ว อยู่ในรถ
เอาเล่มมาก็เอาเล่มเข้าไปโรงพัก เพราะว่าเขาจดทะเบียน
เออ
พวกคุณน่ะช่วยเหลือสังคมหรือทำลายสังคม
คันเขาเฮ็ดผิดน่ะมันก็แม่นอยู่นี่น้องผมมา
ค่อยคุยกันครับ
พวกผมบ่จักครับ
ต้องออกจากผม ไม่ใช่ออกจาก
อย่ามาลูก อย่ามา ครับ ครับ
ไปเอง อะไรเอง อนุโลมต้องอยู่ที่ผมครับ คุณคุยแบบนี้
ตำรวจอยากเขียนใบสั่งก็เขียนได้ตั๊วนี่
ว่าน่าจะผัว
ไป เข้าไปในเมือง ไปในเมือง แม่น